สวัสดีครับ ผมช่องจ่าจุ Channel นะครับ มื้อนี้ ผมสิพาเข้าไปเบิ่งยาสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่มันจำเป็นต้องใช้ เพราะว่า เราเป็นทหารเราอยู่ในป่าในเขาเราบ่รู้ว่าเราสิเจอกับอสรพิษชนิดใดดีนะครับ ผมก็เลยอยากสิแนะนำให้รู้จักกับตัวยาตัวหนึ่งว่านตัวหนึ่งนะครับ ที่มันแก้อสรพิษได้บ่ว่าจะเป็นงูเห่างูจงอางงูกะปะ สัตว์ที่มีพิษทุกอย่างนะครับ ว่าคือจั่งทหารคือจั่งพวกผมนี่ มันก็ต้องอยู่นำป่านำเขาย่างยามคืนหมุนป่าหมุนดงไปนะครับ ไปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตัวยาที่ผม หาเห็นละต้นมัน เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ไป ไปครับผมเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง ไปดูลักษณะต้นมันนะครับ ว่าต้นเป็นยังไง ว่าน นี่ไงครับ นี่ไง เห็นแล้วครับ เนี่ยครับ เป็นไม้พุ่มเตี้ย มีลูกเป็นภูสามลูก นะครับ ตัวยาตัวนี้ปราบอสรพิษร้ายได้ครับ พิษทุกพิษ เนี่ยเขารักษาได้หมดนะครับ
ไหนเนาะจาหนุ่มต้นหยังนั่น
อันนี้ครับ เอาผู้หมวดครับนี่ครับ ยารักษาพิษงูครับ
นี่บ่
นี่แหละครับ
โอ้ยอยู่คันแท่หน้าพี่บื้อเด้อ
กันนั่นแหละครับ คนบ่ค่อยหู
พี่เอาไปใส่แต่แผล แค่มีดบาดนี่นะ
บ่แม่นอันนั้นเด้บ่แม่น บ่แม่นไอ้ อันยำยำ ใส่รักแผลเด้อันนี้เด้นี่นี่
ก็หูอยู่นี่
เอานี้เลยแม่นบ่ครับนี่
ก็มึงใบมาแล้วนี่แต่ก่อน
อืม
ถ้าน้ำคันแท่หน้ามันบ่สูงกว่านี้มันสิเป็นต้นเป็นพุ่ม
แม่นครับจะเป็นภูมินี่ละเอาหากมัน
มึงใบก็เห็นหูแล้วจำได้
รักษาพิษงูสวัสดีครับ ทหารเฮาต้องใส่นะครับ
สวัสดีครับ
ทหารเฮา อ่าเดี๋ยวครับ ผมจะขุดให้เบิ่ง ดงยางกลางคืนนี่ ว่าจะเป็นพิษงูพิษงูตัวใดนี่กะ สามารถรักษาได้หมดทุกงูครับ ทุกพิษ ลักษณะของเขาจะเป็นหาก จะเป็นหากยาวๆฝังลงไปในดินนะครับ ครับ ถ่ายไว้เป็น เป็นยาท่านเป็นธรรมทาน นี่ครับ มันจะเป็นหากยาวๆลงไปเอาส่วนตัวนี้มารักษาพิษงูฝน อ่ะ ทายมึงนะ ฝน ฝนใส่กับหมากหมากแห้งกับบักนาวถ้างูกัดขาเฮาปึ๊ดเฮาก็ฝนแปะ หมากแห้ง หวานโลดทะนงแดง กับน้ำบักนาวครับ แล้วก็กินพร้อมกินนี่บ่ต้องใส่น้ำบักนาว
คันแสบหำนี่กินได้บ่
<laughs> โอ้ย
อุ้ยขอหน่อยครับขอหน่อยของดีตัวนี้
อ่า
ห่วย ดีตัวนี้
อีดีตัวละเนาะ
โอ้ย
อันนี้แก้แก้แก้งูกัดครับงูเห่างูจงอางสัตว์มีพิษทุกอย่าง
บ่ธรรมดาเลยเด้อ
แก้ได้ครับ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง ใครอยากได้ทักแชทมาด้วยครับ